بسم الله الرحمن الرحيم.
วิญญาณของคนบางคนถูกกักอยู่ในพื้นดิน 7วิญญาณของคนบางคนถูกกักอยู่ในเตาไฟ ถูกกักไว้อยู่ในเตาไฟใครพี่น้องเดี๋ยวฟังหะดีษกัน8วิญญาณของคนบางคนถูกกักอยู่ในแม่น้ำเลือด ไม่ให้ออกไปไหนถูกกักบริเวณอยู่ในนั้นแหละมีสภาพเช่นใดพี่น้องรู้ไหมมีหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มีอยู่คืนหนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์มาสองท่านมาพาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกไปจากบ้านออกไปแบบไหนพี่น้องออกไปแต่วิญญาณนะครับทำไงพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าคืนนั้นพอท่านรอซูลออกไปแล้วเนี่ยมาลาอิกะฮ์สองท่านนั้นพาไปดูการลงโทษของอัลเลาะห์ตะอาลาในอาลัมบารซัคพี่น้องจำให้ดีนะหะดีษที่กำลังจะฟังเนี่ยคือการลงโทษแต่ไม่ใช่การลงโทษในวันกิยามะห์นะแต่เป็นการลงโทษระหว่างรอคอยวันกิยามะห์แปลว่าในอาลัมบารซัคท่านรอซูลบอกว่าพวกเราเดินมาถึงคนคนหนึ่งคนคนนั้นเนี่ยผู้ชายคนนั้นเนี่ยมุตตะจินอนอยู่วะอิซาอาคารุกออิมุนอะลัยฮิบิซัคเราะห์ในขณะนั้นมีผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆคนที่นอนอยู่ซึ่งในมือของคนคนนั้นมีก้อนหินก้อนใหญ่ คนที่ยืนอยู่เอาก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยทุบศีรษะคนที่นอนจนกระทั่งฟายัฟลุกทำไมพี่น้องจนกระทั่งว่าหัวเนี่ยแบะเลย พอหัวแบะแล้วเละแล้วเนี่ยก้อนหินที่ใช้ทุบเนี่ยมันก็ตกไปบนพื้นกลิ้ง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 ไป คนที่ใช้ก้อนหินทุบเนี่ยเขาก็เดินเดินเดินท่านรอซูลยืนมองอยู่ เดินเดินเดินไปหยิบก้อนหินก้อนนั้น พอหยิบก้อนหินก้อนนั้นเพื่อที่จะกลับมาที่คนที่โดนทุบยังไม่ทันเดินมาถึงคนที่ถูกทุบศีรษะที่เละไปแล้วเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเช่นเดิมก็ถูกทุบเช่นนั้นแหละทุบให้เละแล้วก็ก้อนหินก็กลิ้ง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 ท่านรอซูลถามจิบรีนบอกว่านี่เขาทำอะไรมาเนี่ยจิบรีนบอกอินตอเลกินตอเลมุฮัมมัดเดิน ยังไม่เฉลย เดินต่อมาพี่น้อง มาถึงผู้ชายอีกคนหนึ่ง คนคนนั้นทำไมพี่น้อง เขานั่งอยู่ ในขณะที่คนคนนั้นนั่งอยู่เนี่ย มีผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆอะลัยฮิบิกุลูบินมินฮะดีด ผู้ชายอีกคนยืนอยู่ข้างๆในมือของเขามีตะขอเหล็ก ตะขอเหล็ก ในขณะนั้นผู้ชายคนที่ถือตะขอเหล็กเอาตะขอเนี่ยเกี่ยวที่ไหนพี่น้องเกี่ยวที่ใบหน้าเกี่ยวที่ ปากของเขาดึงกระชากไปถึง ท้ายทอยข้างหลังเกี่ยวที่จมูกกระชากไปถึงท้ายทอยข้างหลังเกี่ยวที่ลูกตากระชากไปถึงท้ายทอยข้างหลังหลังจากนั้นเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเอาเหล็กนั้นน่ะเกี่ยวที่ปากกระชากไปถึงกระชากอะไรพี่น้องกระชากหนังหน้าเนี่ยไปถึงข้างหลังจมูกใช่ไหมครับแล้วก็ดวงตาท่านรอซูลถามเห็นว่าเห็นแล้วก็ถามบอกญิบรีลเนี่ยเขาทำอะไรมา ญิบรีลบอกมุฮัมมัดเดินเดินไปก่อน ท่านรอซูลเดินต่อพี่น้องระหว่างที่เดินไปนะท่านรอซูลบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับเตาไฟขนาดใหญ่เลย เตาไฟขนาดใหญ่แต่ปรากฏว่ามีเสียงกรีดร้องร้องเสียงดังกรีดร้อง ท่านรอซูลบอกว่าก็เลยก้มหน้าไปดูกันมาลาอิกะฮ์สองท่านด้วยท่านรอซูลบอกฟาอิซาฟีฮิริจาลุนวะนิซาอุนอุรอ ปรากฏว่าใน สิ่งที่คล้ายๆเตาไฟนั่นน่ะมีผู้ชายผู้หญิงอยู่ในนั้นเต็มเลยในสภาพที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าท่านรอซูลบอกว่าในขณะที่พวกเขาอยู่ในเตาไฟนั่นน่ะมีไฟเนี่ยมันแผดเผามาจากด้านล่าง พี่น้องนึกถึงไฟอะไรพี่น้องเตาอังโล ใช่ไหมจุดไฟไว้ด้านล่างไฟมันขึ้นมาพอไฟมันพัดขึ้นมาลมพัดขึ้นมาปุ๊บไอ้ข้างบนที่เราปิ้งอยู่มันก็ร้อนใช่ไหมครับคราวนี้คนเหล่านั้นถูกลงโทษพอไฟพัดขึ้นมาพวกเขาก็ร้อง ร้องกรีดร้องเสียงดัง ท่านรอซูลถามจิบรีลบอกจิบรีลเดี๋ยวเขาทำอะไรมาเนี่ยจิบรีลบอกเดินมุฮัมมัดเดิน ท่านรอซูลเดินต่อพี่น้องจนกระทั่งไปถึงแม่น้ำสายหนึ่งกว้างใหญ่เลย แม่น้ำสีเลือดสีแดงในแม่น้ำนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งว่ายน้ำอยู่ในน้ำสีเลือด บนชายฝั่งเนี่ย มีผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่นะครับและบนชายฝั่งนี้มีก้อนหินเต็มเลยพี่น้อง พอผู้ชายคนนั้นดูท่าไม่ดีดูแลคอยจ้องดูแลที่อยู่ในน้ำนะพอผู้ชายคนนี้เผลอปุ๊บขึ้นมาเลยพี่น้องขึ้นมาจากแม่น้ำเลือดขึ้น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 มาทำไมจะหนี พอหนีเนี่ยหนีได้ไหมไม่ได้ คนที่ยืนอยู่ข้างบนแม่น้ำนะก็จับคนคนนั้นมาแล้วก็จับปากอาออกเอาก้อนหินเนี่ยยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปในปากจนเต็มปากเต็มท้องแล้วเขาก็กลับลงไปว่ายน้ำแม่น้ำสายเลือดทำอยู่เช่นเนี้ย ทำแล้วทำอีกทรมานและทรมานอีกท่านรอซูลถามจิบรีลจิบรีลนี่เขาทำอะไรมาจิบรีลบอกมุฮัมมัดเดินเดินต่อจนกระทั่งท่านรอซูลเดินผ่านไปเห็นอีกหลายๆประการนะครับและพอท่านรอซูลเดินทางจบสิ้นเรียบร้อยก็ถามจิบรีลบอกว่าจิบรีลคืนที่ผ่านมาเนี่ยฉันเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดหลายอย่างเหลือเกินบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าอะไรบ้างที่ฉันเห็นในค่ำคืนนี้จิบรีลอะลัยฮิสสลามบอกว่าคนแรกที่ท่านเห็นเนี่ยที่เขานอนอยู่แล้วถูกก้อนหินทุบศีรษะเนี่ยคนคนนั้นทำอะไรรู้ไหม ฟะอินนะฮุรรจุลคนคนนั้นยะคุดุลกุรอาน เรียนรู้อัลกุรอาน ท่องจำอัลกุรอาน แต่ปรากฏว่าไม่ปฏิบัติตาม ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เรียนรู้ในสิ่งที่จดจำวายานามุอานิสศอลาติลมักตูบะแล้วเมื่อถึงเวลาละหมาดฟัรดูห้าเวลาก็นอนแบบไหนล่ะฉันกำลังง่วงเลยเนี่ยอาซานดังอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ง่วงลุกไม่ไหวนะหัวเนี่ยหนักเป็นไหมพี่น้อง เป็นไหมบางทีในตัวนี่ลุกแล้วในหัวเนี่ยยังอยู่แบบนี้อยู่เลยนะเพราะอะไรสาวว่าหัวหนักแต่พอถึงวันนั้นแหละถูกอะไรพี่น้องถูกก้อนหินทุบศีรษะ ใช่ไหมครับแล้วคนกลุ่มที่สองล่ะญิบรีลบอกคนที่ท่านเห็นว่าถูกตะขอเหล็กเกี่ยวปากและกระชากไปถึงข้างหลังเกี่ยวจมูกเกี่ยวตาเนี่ยถ้าเป็นเพราะอะไรพี่น้องคนคนนั้นฟาอินนะฮุรรจุนยะกดูมินบัยติฮีคนคนเนี้ยตอนเช้าเนี่ยออกจากบ้านฟะยักซิบุลกะซิบะกัซบะตะบลุกุลอาฟาโกหก ออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยไปคุยคนนั้นไปคุยคนนี้พูดเรื่องโกหกใช่ไหมพอถึงวันที่นอนในหลุมฝังศพถูกลงโทษในสภาพเช่นนั้นแหละแสดงว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีเป็นอะไรพี่น้องเป็นบาปใหญ่และเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราถูกลงโทษในหลุมฝังศพส่วนคนกลุ่มที่สามที่ท่านรอซูลเห็นผู้ชายผู้หญิงในสภาพที่เปลื้องเสื้อผ้าถูกลงโทษอยู่ในเตาไฟที่มีไฟแผดเผามาจากด้านล่างนะ ญิบรีลบอกว่าอะไรฟะอินนะฮุมซุนาตุวัซซาวานีนั่นคือคนที่ผิดประเวณีทั้งผู้ชายผู้หญิงทำซินาแสดงว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆวะอัมมัรรจุลอัลลซีอะตัยตะอะลัยฮิยัสบะฮุฟินนะฮรีส่วนผู้ชายที่ว่ายอยู่ในน้ำเลือดแล้วก็ถูกเอาก้อนหินยัดลงไปในปากนั่นนะคนคนนั้นทำอะไรพี่น้องฟะอินนะฮูอาคิลุรริบาเพราะว่าคนคนนั้นกิน ดอกเบี้ย กินดอกเบี้ยเราได้ยินแบบนี้โอ้ฉันรอดฉันไม่ได้กินดอกเบี้ย ฉันแค่จ่ายดอกเบี้ยได้ไหม ได้ไหมพี่น้อง รอซูลบอกว่าไงพี่น้อง รอซูลบอกอาคิลุริบา อาคิลุริบา วะกาติบะ อาคิลุริบาวะมูกิละวะกาติบะ วะชาฮิดัย กอละฮุมซาวา รอซูลบอกว่าคนที่กินดอกเบี้ย คนที่จ่ายดอกเบี้ย คนที่จดบันทึกเป็นพยานรู้คนที่จดบันทึกนะคนที่จดสัญญาดอกเบี้ยและสองคนที่เป็นพยานเรื่องดอกเบี้ย รอซูลบอกว่าพวกเขาเหมือนกันทั้งหมดแปลว่าเลวร้ายเหมือนกันทั้งหมดได้รับบทลงโทษเหมือนกันทั้งหมดแสดงว่านี่คือสภาพของใครพี่น้องนี่คือสภาพของคนที่ถูกทรมานถูกลงโทษในหลุมฝังศพอันเนื่องมาจากอะไรครับ อันเนื่องมาจากการที่เขาฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์เมื่อเขามีชีวิตอยู่บนดุนยา คราวนี้พี่น้องหันมาถามตัวเราสิครับว่า นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องพบผ่านเราล่ะต้องเจอไหมจะต้องเจอฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเราทุกคนจะต้องพบเจอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยพี่น้องลองถามตัวเองได้ไหมว่าวันนี้เราพร้อมหรือยังที่จะพบกับความตายเราพร้อมหรือยังพี่น้อง พร้อมไหมหากว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ยเราก็จะต้องอยู่ที่การปฏิบัติของเราเมื่อเรารู้ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะพบเจอกับความตายเนี่ยเราไม่รู้จะเอาอะไรไปตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาอะไรไปตอบกับมาลาอิกะฮ์สองท่านที่หลุมฝังศพฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้เราจะต้องหนึ่งเปลี่ยนแปลงตัวของเรากลับเนื้อกลับตัวแก้ไขขออภัยโทษปรับปรุงรีบเร่งในการทำคุณงามความดีก่อนที่อะไรพี่น้องก่อนที่ความตายจะมาถึงเราก่อนที่การลงโทษจะมาถึงเราก่อนที่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่เป็นโอกาสอันดีงามนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรานั้นยังมีชีวิตนะยังมีลมหายใจยังมีวิญญาณอยู่ในร่างเพื่อที่เรานั้นจะได้ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวของเราฉะนั้นถ้าพี่น้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยเหลือให้เรานั้นมีการงานที่ถูกต้องและมีการปฏิบัติที่ดีและมีความเชื่อมั่นที่ถูกต้องคือ ความรู้สำคัญที่สุดพี่น้องโดยเฉพาะยิ่งความรู้ที่ถูกต้องเพราะความรู้นี่แหละที่มันส่งผลให้เรามีหลักความเชื่อที่ถูกมีอีมานที่ดีและมีการปฏิบัติที่ได้รับการตอบรับฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับฉะนั้นเมื่อเรายังมีชีวิตอย่าดูแคลนกับการแสวงหาความรู้นะครับเพราะความรู้เป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือพวกเราแม้กระทั่งในชีวิตดุนยาของเราวันที่เรานอนในหลุมฝังศพและวันที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ได้รับกับความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่เป็นประโยชน์ความรู้ที่มีบารอกะห์และให้เราได้ปฏิบัติในการงานที่ดีงามและถูกต้องและสมบูรณ์เพื่อที่ว่าวันวันหนึ่งเรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอพระองค์ได้ตอบรับการงานที่เราปฏิบัติเพื่อที่เรานั้นจะได้รับการตอบแทนของอัลเลาะห์ในวันกิยามะห์ด้วยกับสวรรค์ด้วยกับสิ่งที่ตาของเราไม่เคยเห็นหัวใจไม่เคยนึกถึงและหูของเราไม่เคยได้ยินมาก่อนขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์